คุณสามารถที่จะจัดข้อความรอบๆรูปภาพได้ เพื่อการแสดงผลของรูปภาพนั้นจะได้ตำแหน่งที่สวยงามนะคะ โดยการใช้คำสั่ง align ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ align ตรงนี้คือการจัดข้อความที่อยู่รอบๆรูปภาพนั่นเอง โดยปกติที่เราใช้นะคะ อาจจะใช้เป็นตัว align left right หรือ absolute middle ก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณเลือก align เป็น left สังเกตว่าเขาจะนำรูปภาพมาไว้ทางด้านซ้ายมือ ข้อความจะถูกผลักไปอยู่รอบๆนะคะ ทางด้านขวามือแทน เกิดกดเมาส์ค้างไว้แล้วลากรูปภาพขึ้นมาไว้ข้างบน ก็เห็นว่าตำแหน่งของข้อความนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านขวามือเหมือนกัน ถ้าหากเลือกรูปภาพที่สองแล้วเลือก align เป็น right จะสังเกตว่ารูปภาพจะอยู่ทางด้านขวามือ สมมติเรายกมาไว้ตรงนี้นะคะ คุณก็จะเห็นว่ารูปภาพนั้นอยู่ทางด้านซ้ายมือก็ได้ ทางด้านขวามือก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือก align ตรงนี้เป็น absolute middle ก็คือเขาจะเอาบรรทัดของข้อความนี้นะคะ ไปเป็นบรรทัดเดียวกับข้อความแล้วจัดกึ่งกลางพอดี ซึ่งตรงนี้จะใช้ในกรณีที่มีภาพขนาดเล็ก และต้องการให้อยู่ในลายเดียวกับบรรทัดนะคะ ก็อาจจะใช้ absolute middle ได้แต่ถ้าเกิดคุณมีข้อความจำนวนมาก อาจจะใช้ตัว left หรือ right ได้สองอย่าง แต่เมื่อเรามีการจัดข้อความลักษณะแบบ align แบบนี้แล้วนะคะ คุณควรมากำหนดระยะห่างระหว่างข้อความกับรูปภาพด้วย คุณจะเห็นว่าตอนนี้ข้อความกับรูปภาพไม่อยู่ชิดติดกันไปเลย ซึ่งอาจจะทำให้อ่านข้อความไม่ชัดนะคะ ก็คลิกที่รูปภาพมากำหนดระยะห่างของข้อความแนวตั้งแนวนอนได้ในช่องของ V-space กำหนดไปสัก สิบ พิกเซล V-space ก็คือระยะห่างของข้อความแนวตั้ง vertical นะคะ ก็คือด้านบนกับด้านล่างนั่นเอง ถ้ามีข้อความด้านบนเขาจะเว้นระยะห่างไว้ ถ้าเรามาคลิกในช่องของ S-space แล้วใส่ตัวเลขไป ก็จะหมายถึงระยะห่างของข้อความที่อยู่แนวนอนนั่นเอง สังเกตว่ารูปภาพอยู่ณตำแหน่งนี้ แต่ข้อความจะถูกขยับออกไปนะคะนี่คือขนาดของตัว S-space อาจจะกำหนดไปสัก สิบห้า พิกเซลก็ได้ ระยะห่างของข้อความกับรูปภาพก็จะมีมากขึ้น เมื่อเราไปดูรูปภาพนี้ในเบราว์เซอร์ คุณก็จะเห็นมีตำแหน่งรูปภาพที่สวยงามเห็นไหมคะอ๋อมันจะไม่ติดจนเกินไป แต่ตรงนี้เรายังไม่ได้กำหนด เพราะมันจะติดขอบซ้ายไปเลย การจัดตำแหน่งของรูปภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือการจัดคล้ายๆกับที่คุณจัดข้อความทั่วๆไปนะคะ ก็คือจัดข้อรูปภาพให้อยู่ซ้ายกลางขวาตรงนี้นี่เอง แต่เมื่อคุณใช้เป็นตัว align ตรงนี้ไปแล้ว ตำแหน่งมันจะถูกฟิกไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีการใส่รูปภาพมาใหม่ แล้วคุณเลือกรูปภาพนี้อยากสั่งให้อยู่กึ่งกลาง มันก็จะกลาง ขวามันก็จะขวานะคะ ซ้ายก็จะซ้าย แต่จะไม่มีผลกับข้อความที่อยู่รอบๆนะคะ นี่คือการจัดตำแหน่งของรูปภาพ ซ้ายขวากึ่งกลาง แต่ตรงนี้คือคำสั่งในการจัดข้อความรอบๆรูปภาพนั่นเอง